กลัวเข็มกลัวเจ็บไม่กล้าฉีดโบแต่อยากหน้าดูเด็กหน้าดูตึงขึ้นลองฟังคลิปนี้ลูกค้าคนนี้ฉีดโบนะฮะใช้มาสามขวดแล้ว จากไปที่โบบ่อยๆตอนนี้ไม่ต้องแล้วรู้สึกว่าหน้าตึงตลอดเวลาใช้ดีจริงๆขอบคุณมากๆเลยครับเซรั่มที่ลูกค้าเลือกใช้เซรั่มคลิน Clean Anti Wrinkle Serum เซรั่มตัวนี้ตอบโจทย์นอกจากเรื่องของริ้วรอยยังตอบโจทย์ปัญหาผิวอื่นๆอีกลูกค้าจะได้ไม่จำเป็นต้องแบบใช้ในหลายๆตัวใช้ตัวเดียวให้รับครบจบในขวดเดียวหนึ่งใครที่มีริ้วรอยไม่ว่าจะเป็นตีนกาเส้นหน้าผากระหว่างคิ้วเอยเรามีตัว Snap แปด ที่เป็นส่วนผสมหลักช่วยในเรื่องของริ้วรอยจากกล้ามเนื้อชั้นตื้นมาเล็กๆตัวนี้ไปเลียนแบบเหมือนตัวโบนะครับสองใครที่มีผิวแห้งขาดความชุ่มชื้นเรามีไฮยาชนิดแปดโมเลกุลเติมความชุ่มชื้นอิ่มน้ำอิ่มฟูให้กับผิวสามใครที่ผิวหมองคล้ำเป็นฝ้ากระจุดด่างดำไม่มั่นใจในผิวหน้าตัวเองเรามีไนอาซินาไมด์เพิ่มความกระจ่างใสลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำและสุดท้ายใครที่ใช้ต่อเนื่องในระยะยาวจะมีตัวเปปไทด์โมเลกุลตัวนี้ออกฤทธิ์ช้านิดนึงฮะแต่เมื่อมันออกฤทธิ์เนาะมันจะช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนอีลาสตินไม่ต้องใจร้อนลูกค้าใช้ต่อเนื่องได้เลยเมื่อผิวเราดีขึ้นคอลลาเจนใต้ผิวดีขึ้นรูขุมขนจะมีความกระชับเรียบเนียนและริ้วรอยก็จะค่อยๆดีขึ้นอีกไปอีกตามลำดับตอนนี้เรามีสองขนาดขนาดเล็กสิบซีซี สามร้อยเก้าสิบบาทตัวนี้ใช้ได้นาน สองถึงสาม สัปดาห์และขนาดมาตรฐานขนาดใหญ่ ยี่สิบซีซี ครับตัวนี้ใช้ได้หนึ่งเดือนถึงเดือนครึ่ง ห้าร้อยเก้าสิบ ขวดเล็ก สามร้อยเก้าสิบ บาทใช้ สองถึงสาม สัปดาห์และขวดใหญ่ ยี่สิบซีซี ห้าร้อยเก้าสิบ บาทใช้ได้หนึ่งเดือนถึงเดือนครึ่งใครอยากเปิดใจลองใช้เรามีบริการจัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางและมีคูปองส่วนลดเพิ่มเติมมากมายจากทาง TikTok Shop กดเข้าดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยครับที่ตะกร้า TikTok Shop ครับ